มันยังไม่ถึงถึงโอมันมีความเข้มข้นอีกเยอะในรอยเรื่องมันอย่างปัจจุบันนี้อย่างเงี้ยไออันนั้นมันเป็นเหม mm ือนแบบเราไม่เคยสัมผัสในอดีตเราไอคนสมัยก่อนเป็นยังไงมาความสนุกมันต่างกันบุพเพสนิวาสนี่มันจะเป็นคลาสสิกอันนี้มันจะเป็นสมัยใหม่แต่เรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้กันนะบุคลิกของของวราเองเหมือนปากร้ายติดมาจาบุพเพไหมฮะ ออิงไปขับตัวจริงเม่อะไ <laughs> จริงๆก็จริงๆมันก็เป็นปากหลายคนละแบบคล้ายๆก็แหละอันนั้นจะดุอันนี้จะเตือนอ่าประมาณนั้นแต่ก็ร้ายเหมือนกันน่ะก็สรุปเหมือนพี่ปุ๊บตอบไม่เต็มปากหรือว่าตเต็มนั้นเนี่ยเนี่ยอ้าปากเต็มอยู่แล้วจริงจริงมันยากมากเลยโฟกัสบทนี้นผมเ <ภา S 1> หรอผมว่ายากยากกว่าพี่หมื่นเพราะว่า เรื่องนี้มันต้องธรรมชาติมากมันต้องเป็นคนสมัยใหม่ต้องเป็นคนปัจจุบันที่ฉลาดทันเกมรู้กฎหมายอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องเป๊ะมันต้องเป๊ะแต่ต้องเล่นให้ธรรมชาติต้องเล่นแบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้แสดงอะ <c oughs> แต่เรื่องบุเพสนิวาสนี่คือแค่จําบทให้ได้และคาแรคเตอร์มันก็จะแบบเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบเป็นเจ้าขุนมุนนายอะมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยต้อง เขาเรียกไงอ่ะมันไม่ไมันไ,ไ,ไม่ยากขนาดเท่าปัจจุบันใช่อันนี้คือเหมือนเติมเยอะอ่ะอันนี้ตอันนี้อันนี้ก็อันนี้สนุกสนุกคนละแบบอันนี้คือยิมโพไวต์กันได้เรื่องนู้นคือแบบไม่ค่อยยิมโพไว้์กันเพราะว่าไม่รู้จะยิมโพไวย,ยังไงสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เรื่องนี้คือแบบที่เห็นธรรมชาติไม่ใช่บีทางฝั่งเพื่อนเขาอ่ะก็อิมโพไวเยอะเหมือนกันบางทีแบบบทเท่านี้ก็ใส่ไปมากขึ้นอีกเนี่ยทำให้มันเนียนขึ้นประมาณ เราต้องนัดกันไว้ก่อนไหมฮะจะไม่นัดไม่นัดไม่ค่อยผมกับเบลไม่นัดนะเวลาผมเล่นกับเบลแต่ของเขาผมไม่รู้เวลาเข้าเข้ากับเพื่อนเของเบลอ่ะกับแกาเพื่อนน่ะต้องนัดกันนิดนึงเพราะว่าคือมันมีความแบบโต๊ะป้าอ่าใช่ก็เลยต้องนัดกันนิดนึงแบบจังหวะหรืออะไรตรงไหนใครจะยังไงอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพูดทับกันไงเมื่อกี้อย่างเบลบอกว่าพี่โป๊มเหมือนเล่นเป็นตัวจริงตัวจริงยังไงอ่ะ ก็กลัวไม่ครับไม่ไม่กวนครับผมโซนโซนอะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบแซวไม่ไม่จริงก็ที่แซวเออหนาสี่พี่นกอย่างเงี้ยคือเติมทั้งนั้นนะอะไรนะเออตัวเองอ้วนเองหรือเปล่าอย่างเงี้ยไปว่าเขาอ่ะก็น่ารักดีแอบใช้ละครในการจะเหน็บคนไม่จริงไอเนี้ยไอเนี้ที่บอกว่ารู้ป่ะเนี่ยว่าอะไรนะเดี๋ยวเขาคนแก่ก็ต้องเข้านอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือใส่เข้าไปเองนนึง แล้วพอมันนอกหูดมันมันต้องปรับสติอารมณ์กันยังไงว่าต้องรับให้ได้วันนั้นอันนั้นไม่รู้แล้วแหละก็เอาโซล,ลอากับเองนะผมใส่ไปแล้วคุณเอาโซล,ลอาไม่เกียบมากเลยอ่ะคือเราก็ต้องก็คีบคาแรคเตอร์คีบอารมณ์<ช>มเพราะว่าตัวพิชชาเนี่ยคือบางที ภายนอกอาจจะดูแบบเออเฮฮาไปตามเขาแต่ความจริงข้างในคือเรายังมีเรื่องที่มันขุกุ่นอยู่อ่ะได้ฉันเล่นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์บ้านไม่เอาจริงๆเลยดราม่าเบลแทบจะไม่ได้ดราม่าข้างในเลยเวลาเข้าผมอะข้างในนี่หัวลอกตลอดไม่จริงอย่างเงี้ยก็เป็นคนอื่นบ้างไหมเ่ะแบบเอ้เราก็ใส่สดบ้างอะอย่างเงี้ยก็มีบ้างก็มีผมก็หลุดประจําแหละกับเขาว่าก่อนเข้าฉากอ่ะก็คือแบบอย่างที่เห็นตัวอย่างเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย คือนั่นขำกันอย่างนั้นจริงๆแล้วนั่นส่วนน้อยนะหลังๆเยอะกว่านั้นอีกใช่หลังๆก็คือคุมสติไม่ได้แล้วคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเราต้องรีแล็กซ์จริงมันถึงจะมีแบบพวกโมเมนต์ที่เราอิมโพรไวส์กันได้อะคือถ้าเราเกร็งหรือแบบท่องแต่บทอย่างเดียวมันจะไม่มันจะไม่ธรรมชาติก็เลยต้องเล่นกันเยอะแล้วพอเล่นกันเยอะอ้าวสติหลุดแต่เราก็เราจะเป็นคนที่แบบเวลาเข้าฉากด้วยกันเวลาซ้อมเวลาอะไรจะ เหมือนแบบเล่นไม่ได้อะเหมือนจะแบบจำหมดไม่ได้หัวเลาะกันผมผิดเขาผิดเวลาซ้อมแต่เวลาเราจริงแปลกมันจะได้เลยตั้งแต่บุเพแ้วเนาะแั้วก็เลยที่ค่อนข้างแปลกมันเหมือนคู่เราไม่มีดราม่าเลยซึ่งจริงละครเป็นดราม่าทั้งเรื่องดราม่าจริงดราม่าแต่ว่ามันมันมีความน่ารักอ่าแล้วอันนี้เป็นของเบลล์ละเปิดมาก็ตก กระจายเลยทุกคนตอนนี้เรียกแม่ละโอ้แม่ลุยแม่สั่งลุยเองค่ะก็เป็นอิมมิติใหม่ค่ะคือเราก็ถามพี่นกพี่แมนว่าหูเปิดมาคือเบอร์นี้เลยใช่ไหมคือเหมือนกับความจริงแล้วเรื่องราวชีวิตของพี่ชายเนี่ยคือมันมีมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วอันเนี้ยคือแบบมันถึงขีดที่ทนไม่ไหวอ่ะก็เออลงไม้ลงมือมันคือขาดสตินั่นแหละแต่ก็สนุกดีนะคะเป็นอะไรที่แปลกใหม่แบบตก ตกเมียน้อยเสร็จเอาหันมาตกหัวกลับไปตกเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริงผมไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะผมไม่ได้ทําหรอกจริงๆแบบอไปแล้วค่ะเบลนะไมว่าเบลตกมากี่เรื่องเลยแตั้งแต่เปิดเรื่องมันเนี่ยตั้งแต่เร่อตั้งแต่เร่อละครมาตกเรื่องลาดมากเลยนะเนาะทุกหนังตกเก่งมากเลยนะ ก็จริงค่ะไอ้กรรมอ่ะงกรรมก็ตกองกรรมก็ตกเออบุเพก็ตกโอ้โหบุเพนี่ตกอย่างเงี้ยเลยพรมตกเบาดีหน้าเบาดีหน้าหันกั้นผก็เยอะค่ะมันเป็นมิติใหม่แล้วไงที่มันไม่ได้จำกัดว่าแบบนางเอกนางร้ายแต่มันก็เป็นมนุษย์ค่ะแต่พี่โป๊ไม่โดนตกใช่ไหมคะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเพราะว่าเป็นคนที่มีสตินะฮะคือถ้าเขาตกแล้วก็หลบนะฮะแก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดนน่าจะไม่โดนนะไม่มีไม่มีเหมือนในเรื่องโฟมิคมที่มีภูมิหลังกันมาก่อนใช่ไหมคะมีมีเป็นก็เป็นเป็นอดีตในวัยเด็กในวัยวัยรุ่นอะไรเงี้ยเจอกันน่าจะได้ดูกันวันนี้แหละค่ะคือจะจะเห็เจนภูมิหลังใช่อ่ะ่ข้างบ้านกันประมาณยังไงแล้วแอบชอบเป็นก่อนเลยประมาณ เดี๋ยวผมเล่าตอนจบเลยไหมอันนี้ป่ะเรารู้เลยเราเ่าได้เหรอเราจนจบเลยนะเดี๋ยวเขาดูหลอกเราไม่มีหรอกวัยเด็กมันก็ต้องมีความผูกพันอะไรนิดนึงแต่เราก็สอบอยังมาตลอดว่าเราแอบชอบเขาอยู่แหละใช่จริงๆแล้วอ่ะคนเราเวลาที่เจอคนที่เรารักแรกหรือว่ารักเขามากๆแบบมันก็มีความรู้สึกแหละแต่ว่า มันจะเอาอะไรไปยับยั้งตั้งใจเรื่องของศิลธรรมตรงนั้นไงก็คือตัวสติตัวราวินก็จะเป็นตัวเหมือนตัวสติในเรื่องเลยเป็นเป็นแง่คิดในมุมที่ดีให้กับคนดูได้เห็นว่าถ้าใช้ชีวิตให้ถูกเงี้ยมันก็เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าเราจะเป็นตัวดึงสติของทุกคนในเรื่องใช่ครับนะพร้อมทั้งกับคนดูด้วยคนดูก็จะได้อะไรจากตัวรามินแล้วก็ตัวพิชาด้วยในเรื่อง เราก็จะเป็นตัวอย่างของการมันมีทั้งในโมเมนต์ที่ขาดสติโมเมนต์ที่เราปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสสังคมอยากได้รับการยอมรับจากสังคมแคร์คนอื่นแคร์ทุกอย่างแต่ว่าลืมมองความรู้สึกข้างในของตัวเองว่าที่จริงแล้วอะเราทนอยู่เราไม่ได้ทนเพื่อตัวเองเลยแต่เราทนเพื่อแค่ให้เรายังดูดีอยู่ซึ่งความจริงแล้วคือมันม,มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมั่เป็นเปล่อออาองเป็นเปล่า เบลเครียดไหมเพมราะบทที่ได้รับมันค่อนข้างที่จะแบกไว้เกิดทุกฉากเครียดค่ะเพราะว่ามันมันจะต้องเล่นให้สุดไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถนําพาไปสู่จุดอื่นๆได้ก็ยังคุยกับพี่แมนว่านี่ยังไม่พีคอีกหรอพี่คือหนูก็ว่าไอ้ซีนที่แล้วอ่ะมันสุดๆแล้วนะมันจะมีสุดๆอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเหมือนเป็นช่วงจังหวะชีวิตอ่ะที่มันจะแบบราม่าแล้วมีอีกมีอีกมีอีกอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเลยมั้งฉากไหนที่สุว่า โอ้ไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะทําได้ถึงเบ์นี้ไม่น่าเชื่อก็น่าจะเป็นฉากเอ,อโดนแย่งสาม,มีเนี่ยแหละค่ะบางคนที่ว่าแบบเออดูดูออกอย่างนี้ใช่ไหมอันนั้นว่าร้ายแล้วแต่ว่าคนที่ดูไม่ออกคนที่แอบอแอบเซียมเราแล้วก็เป็นคนที่ใกล้ตัวด้วยอ่าสุดท้ายก็คือมาหักเหลี่ยมเรา คือถ้าดูเป็นละครก็สนุกดีแหละแต่ถ้าชีวิตจริงเจออย่างนั้นน่ะโโหดร้ายหดร้ายเออแล้วถ้าเบลถ้าสมมติทีจริงใจเนี่ยเราจะมีวิธีจัดการยังไงบ้างตบกวาดหรือว่าไปแล้วค่ะก็คงจะไปแล้วค่ะแล้วก็คือตัดขาดกันไปเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนอกหักซ้ำสองอ่ะมันทั้งโดนแย่งแล้วจากคนที่รักอีกอย่างเงี้ย เกิดมาเป็นได้อคอยมาช่วยเหลือตลอดเวลาเลยนะเกือบทุกต่อเลยคือเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่รู้โผล่มาอย่างไรกำแพงหรือเปล่าไม่รู้ใช่กำลังจะแบบกำลัง <c oughs> จะแทงเขาอยู่แล้วเชียร์ก็เอาตัวมาบังร้านน้องร้านเพื่อนร้านรุ่นน้องพอดีไปกินข้าวพอดีกำลังโซยก๋วยเตี๋ยว,วอยู่ตอนนั้นอ๋อค่ะแต่เขาไม่ได้เล่าไงไม่ได้รับภาพแต่ร้านเขาเปิดธัาคารนะครับมันมีก๋วยเตี๋ยวขายแต่จริงๆเราจะต้องคอยคอยช่วยเขาเกือบตลอดทุกตลอดเรื่องราวในชีวิตเขาเลยใช่ไหมครับใช่ครับ เพราะถ้าไม่ช่วยเนี่ยก็ไม่ต้องมีรามินแล้วแ่ะเพราะว่าไม่มีเพ่เรื่องนี้ต้องขี่มา้าขาวอ <c oughs> ช่วยโมเมนต์หวานๆในการทำงาน <c oughs> ก็เยอะเยอะมากกว่าบุกเพเอ๊ยมัน <c oughs> มันก็พอๆกันแหละแต่ว่ามันเหมือนคนละสไตล์ <c oughs> ใช่อันนั้นมันคือแบบ จริงจังไอ้นั่นขึมขึมแล้วแบบมากุ้มกิ่มนิดนิดแต่นี่มันกวนตีนมาเลยไงรามีนเค็นแบบแนวแบบกวนมาเลยแบบเปิดเปิดแล้วก็เป็นคนแบบเหมือนคอยคอยว่าเน็บเน็บนางเอกอะไรเงี้ยมันจะได้ความน่ารักตรงนี้แล้วมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปค่อยค่อยพัฒนาใช่ใช่จากตอนแรกที่มันมันจะมีโมเมนต์ที่พยายามจะเก็บแต่มันเก็บไม่อยู่มันโชว์ออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันคือตัวของเราเองเลยใช่ไหมครู อันนี้เหรอครับทําไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับผมก็ต้องฝืนนิดนึงติดจดยากเรื่องเรื่องของความรักในผมติดจทยากนิดนึงต้องคูยกันไหมครับว่ามันจะต้องทํายังไงให้แตสอนผมหน่อยนะสอนผมนิดนึงนะ คุยกันมาเรื่ยากตอบแทนแล้วล่ะไม่เขาเลือกเนาะเาที่จริงมันต้องคุยไหมว่าอยากให้แตกต่างจากบุกเพย์ังไงบ้างเพื่อที่จะไม่ติดภ้าทำงานกับอะไรกันไม่เคยคุยคือด้วยบทมันส่งอยู่แล้วอะค่ะว่ามันคือคนละเรื่องเลยไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องบุกเพย์เลยในการทํางานเนาะใช่เหมือนกับเราก็ไปทํางานอีกเรื่องหนึ่งอีกกองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยเหมือนเราก็เป็นแบบนักแสดงหนึ่งนักแสดงสองอย่างนี้แล้วก็มาเจอกันไม่ติดมาเลยไม่ติดเลยเป็นลเล่นฉากเลิฟซีนเราดีไซน์ฉากกันเราดีไซน์กันเนี่ยสองคนแบบดีไซน์แบบยังไงแบบจะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรประมาณนี้พี่แมนดีไซน์ให้ใช่ต่เนี่ยจะเป็นผู้กำกับมากกว่าแล้วก็พี่หนกค่ะอย่างเราก็คือขำอย่างเดียวเราก็จะขักันเพราะสนิทกันไงแล้วแบบเวลาเข้าเลิฟซีนหรืออะไรยังยมนจะแบบมองหน้ากันแล้วมองหน้าล้วจะขำอ่ะต้องทาสมาธิสูงอยู่ ยากตรงนี้ลคคอมเมดี้แล้วนี่ใช่ไแต่ว่ามันไม่คอมเมดี้นะเวลาไอ้เรื่องหลังอะคอมเมดี้แต่ว่าพอเวลาเราเล่นเรื่องหลังอะคอมเมดี้แต่พอเวลาออกมาเป็นทีวีแล้วไม่ไม่คอมเมดี้มันก็จะแบบโอ้เดี๋ยวมีหลายรสชาติมากนะฮะอยากให้พูดถึงวาวาเขาหลุยบ้างเป็นไงบ้างหลุยกับวาวานี่วาวานี่เกินคาดสําหรับผมนะแต่หลุยนี่คือฝีมืออยู่แล้วเขาก็เขาทําได้ดีในบทบาทที่แบบ แดี๋ยวจะมีดราม่าของเขาอีกอะไรเงี้ยก็จะดเขาเขาเข้มข้นเลยคู่นี้ก็คือจะเป็นมีอีกหนึ่งเส้นเรื่องที่ตีคู่กับเราเลยอ่ะเหมือนมันจะเปรียบเทียบกันเลยค่ะว่าคู่เรากับคู่เขาคือมันจะเป็นยังไงใช่ใช่คู่ในดราม่าหนักหนหนเขาทั้งดราม่าทั้งอารมณ์อ่ะก็คือเดี๋ยวเราเราจะโยนให้เขาหละเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่แบบอ่ะฉันไม่ไหวแล้วเธอบ้าไม้ต่อใช่ส่งไม้ต่อให้ ดีค่ะอย่างวาวาก็เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าคือเขาเล่นเป็นตอนที่ดีอะ่ะ<ข>ก็ดีแบบดีใจหาย <c oughs> แต่พอร้ายอะ่ะมันไม่น่าเชื่อว่าจะร้ายได้ขนาดนี้ผมว่าเขาไม่ร้ายหรอกผมว่าเขาดูเหมือนคนโรคจิตเขาในเรื่องอ<ด>นะหน,น้าเขาเหมือนคนโรคจิตว <c oughs> ้าวาวาไม่ไม่ในเรื่องอะ่ะ <c oughs> น้องน้องอะ่ะ <c oughs> แสแดงหน้าแบบคุณกลัว <c oughs> <c oughs> แสดงดีวาวา,วาวาก็เล่นเล่นดี ตั้งแต่พอเริ่มรู้ว่าต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจกะดูเกินเปหนึ่งปีไม่กดดันตอนทำงานไม่กดดันมากดดันก็ตอนที่ถ่ายนี่แหละใช่ตอนถ่ายอ่ะตอนถ่ายตอนที่เริ่มรู้ว่าจะออนแอร์แล้วแล้วก็สถานการณ์ก็มันก็โควิดด้วยอะไรเงี้ยมันก็เงียบเงียบแหละเราก็ค่อนข้างที่จะแบบกังวลแหละในความนั้นก็มีความกังวลแหละครับว่ามันจะออกมาดีไหมคนจะยังอยากดูละครแนวนี้ไหมอะไรเงี้ยก็มี เพราะว่าบุพเพสนิวาสมันก็ทําไว้ดีดีมาก,กน,นะฮะกดดันตรงนี้เหมือนกันแต่ตอนทํางานไม่ไม่กดดันเลย <S 2> <S 2> <S <ๆ>เราก็สนุกอ่ะไปกองสนุกเจอเบลเจอพวกเพื่อนเพื่อนนักแสดงผู้กำก,กับอะไรอย่เงี้ยก็เหมือนไปไปเป็นครอบครัวไปทํางานแบบเหมือนไปเที่ยวมากกว่าก็เด็ดที่ออกมาขีอดีที่ออกมาดีติ้สุดสมควรเหมือนลุ้น,นลุ้นมาว่าคนจะแบบยังไงลุ้นครับลุ้นก็ยอมรับว่าลุ้นลุ้นว่าเออ เอตติ้งจะดีไหมแล้วก็กระแสตอบรับจะจะดีไหมเพราะว่าเราก็โปรโมทไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังคุยกันเลยว่าเฮ้ยเราจะโปรโมทเยอะเกินไปหรือเปล่ารู้สึกเขินเดี๋ยวคนจะคาดหวังหรือเปล่าก็ไม่อยากให้คนคาดหวังเยอะแต่ว่าคือก็ด้วยเรื่องด้วยตัดต่อก็ส่งอะเนาะแล้วก็คือดราม่าก็ไม่ได้ดราม่าอย่างเดียวจะตลกก็ไม่ตลกอย่างเดียวคือมันสลับไปสลับมาให้คนดูไม่เครียดแล้วก็เออสนุกตัดเรื่องเร็วด้วยค่ะแสดงว่าความขังอง โปรยังมีผู้จิ้นใช่ไหมก็ยังมีคนติดตามอยู่ค่ะเหมือนต่องมือใจลูกไม่หรอกมันก็ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่โดยรวมองค์ประกอบนะคือเมื่อบทมันดีนักแสดงทำกันบ้านดีเออทุกคนมันก็จะส่งผลให้เห็นแหละ S <S เราก็อยากให้คนทำทำงานาได้ได้เห็นตรงนี้นช่ใช่เราทำงานเป็นทีมมากกว่าจะมาทำงานกันอยู่สองคนอย่างเงี้ยใช่ใช่คือผมก็อยากให้แบบเขาเรียกไงอละครเราแบบทำบทให้มันดีอ่ะผมว่าบทสำคัญมันเลยทำให้ทุกอย่างมันดีไปด้วยเพราะมันเริ่มต้นไงเอออยากจะอยากจะเห็นวงการละครสร้างหลักสร้างบทที่ดีแล้วนักแสดงพอมาเล่นมันก็จะแบบส่งกันอย่างเงี้ยแหละ มันไม่เกี่ยวกับเราหรอกเอาจริงๆตั้งแต่บุกเพแล้วเพราะว่ามันบทที่มันมันเจ๋งอ่ะแล้วนักแสดงคุณภาพหมดอย่างเงี้ยมันก็เลยส่งหมดในเรื่องนี้ในความสื่อเราบทมันดียังไงมันมันมันลงตัวมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่แบบพอเราไม่เอะพอเราเหมือนกับว่าไม่เอะไม่ติดไม่มีคําถามในการที่จะแบบว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันไม่มีใครถายผลทุกอย่างมันเนียนไปหมดมันทุกคนดูเชื่อในตัวละครคนดูเชื่อในบทที่ว่า ไม่มีติดไม่มีขัดอย่างเงี้ยมันก็จบมันก็จะทําให้ทุกอย่างลื่นไหลบทจริงๆก็ส่งนกแสดงนะไม่ใช่นักแสดงส่งบทใช่<ด>แต่เบลจะถามตลอดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเพราะว่านี่เบ็นรู้สึกโดยสุดๆแล้ว<ช>อันนี้ยคือมันมันสุดมากแล้วอ่ะบอกก็ก็ต้องมีอีกนะก็ทําใจไว้เลยแล้วคือมันมันขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะอยากอยากให้รอชมอ่ะคือมันว่าตอนนี้ว่าเข้มข้นแล้วมันจะเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อย อย่างเป็นรงยะตอนที่เล่นฟืนฟังดีแลก็เครียดมากแล้วเรื่องเครียดมอกเครียดมากมันเป็นเครียดทุลัแบบนะคะอันนี้เหมือนยังมีทางได้ปลดปล่อยอ่ะยังได้ร้องไห้ได้ได้ขำได้ลงไม้ลงมือเออมันแบบมันลมันหลากหลายมากกว่าคือได้ทําแบบเยอะอันนั้นก็คือจะเครียดแบบมันต้องเก็บไงอันนี้คือค่อนข้างปล่อยแต่เรื่องนั้นไม่มีคอมเมดี้นะไม่ไม่มีหัวเราะแบบ แบล็กคอมเมดี้อ่ะมันจะตลกร้ายอันนี้คือตลกคือตลกผมว่าประมาณเนี้ยโอเคแล้วมีคลายเครียดด้วยคือไม่มีคนที่เขาเครียดแล้วก็แบบเครียดเครียดเครียดตลอดเวลามันก็สลับไปสลับมาเรื่องมีออนไปที่ชุดมาพร้อมกันพร้อมกันใช่ค่ะสุดปังตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะตอนแรกนึกว่าไปจีนอย่างเดียวแล้วก็ทางช่องเนี่ยแหละส่งมาให้ดูก็ โอ้ดีใจเพราะว่าน้อคนต่างประเทศจะได้ดูละครไทยกันด้วยแล้วก็ละครเรื่องนี้คือก็ได้แง่คิดนะคะเพรว่ามันเป็นหลักการคิดที่มันค่อนข้างสากลเลยอะอเรามีความสุขกับสิ่งง่ายๆสิ่งธรรมดาสิ่งธรรมชาติไม่ต้องไปขวนขวายหรือไม่ต้องไปวิ่งตามอะไรก็แล้วแต่ประเทศไหนบ้างของก็มีม,มาเลอินโดเวียดนามบูร์ไน ฟิลิปปินส์ไหมสิงคโปร์ประมาณจีนอ่าประมาณเนี้ยประมาณอาเซียนเลยดูพร้อมกันค่ะออนพร้อมกันมีแปนนขับแบบว่าอินบ็อกซ์ันมา้ามีครับก็มีของผมก็มีอินบ็อกซ์เข้ามาหลายก็หลายประเทศอยู่ครับที่เป็นแบบที่ดูพร้อมกับเราอะฮะแล้วก็ส่งมาเมื่อคืนนี้อะไรเงี้ยก็ก็มีก็เลยรู้ว่าเออจริงๆเขาก็ได้ดูจริง ก็มีทั้งคอมเมนต์เป็นภาษาเขาภาษาอังกฤษหรือแบบเอาไปแปล <c oughs> แล้วก็พิมพ์มาเป็นภาษาไทยแล้วก็บอกว่าเออฉันแบบจากเมืองจีนหรือไม่ก็มีธงเขาก็จะแบบแปะธงประเทศเขาอาไว้ให้จริงจริงปัญหาโควิดมันเกี่ยวขึ้นมาปัญหาละครมาล้วกแชร์พร้อมกันทุกประเทศอย่าง <c oughs> เงี้ย <Guy> หรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่ามีปัญหานะ แค่เขาอาจจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆก็จะเป็น New Normal ก็คือเราฝากคลิปส่งไปให้เขาเหมือนขอบคุณเขาที่เติดตามเราแล้วโปรโมทคือเราก็ต้องโปรโมทกัรละประเทศแยกไหมแยกไหมหรือว่าคนละภาษาอรือว่าภาษาไทยเลยก็เป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยข้นแซลเีก ราพูดภาษาอะไรได้บ้างนอกจากจ้าเจีาเห่าก็ไม่ได้แล้วอ่ะการทํางานเรื่องนี้นอกจากสองคนแล้วมันคนตัวนักแสดงอื่นที่พวกนี้ทำงานอน่ะมันจะต้องมาติจุดทั้คุยมายเซ็ตเป็นยังไงอย่าว่าเรื่องมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีแกนเป็นบทแล้วก็ผู้กากับส่วนใหญ่ผู้กำกับจะเป็นตัวกลางที่แบบเข้ามาเรียกนักแสดงมาบีฟมาคุยว่าเออจะไปทิศทางไหนมากกว่าอืบางที หลุยยังหลุยยางไงก็จะโดนหลายหลายแบบอยู่ที่แบบหลุยเล่นเยอะไปให้ลดหรือว่าเอ้ยต้องเพิ่มกว่านี้นะอะไรเงี้ยก็จะมีเพราะตัวหลวุยค่อนข้างที่แบบอารมณ์สวิงเยอะในเรื่องเนียครับอย่างเงี้ยก็จะมานั่งคุยกันก็อยู่ด้วยกันหมดเจะเข้าเข้าซีนอะไราเงี้ยก็จะรู้ทางแล้วว่าเออเราจะเรื่องนี้มันจะไปที่ทางไหนตัวละครตัวนี้เป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยอย่างตัวของโป๊ะเองเนี่ยบทของโป๊ะมมีการปรับหรือเพิ่มไหม ผมเหรอผมก็มีช่วงดราม่าเหมือนกันช่วงเครียดเหมือนกันกับเขาตอนกลางๆเรื <S 2> <S 2> ่องเลยครับก็ไม่ก ah ็ปรับอารมณ์แหละแต่ผมไม่คนแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยต้องปรับเยอะเท่าไหร่มีแค่โดนให้ลดเพราะว่าซุกซนเกินไปแล้วหลุดคาแรคเตอร์เล่นลับเพลินเล่นลับเพลินเกินโดนกดจริงๆเราไี่ไปหยอนมุคคนอื่นใร่ไหมค่ะ เราทางานด้วยกันเหมือนสนิทกันมากขึ้นจากการทํางานเรื่องนี้เราได้เห็นอะไรในตัวอีกคนนึงที่เหมือนแบบเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะไม่มีเห็นเบลหมดละทุกอย่างมีก็รู้หมดหนุ่มเก่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทำงานไม่ได้ช่วยเบลมือตกดะแลขนาดดีเอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะก็ยชเขาก็เขาก็เล่นเป็นนักแสดงที่เล่นแล้วก็ ปล่อยหมดเราไม่ต้องไม่ต้องเล่นไม่ต้องไม่ต้องนึกภาพเยอะคือรีแอคจากหน้าเลยอย่างเงี้ยก็จะดีสำหรับแสดงครับก็ชื่นชมเขามาตั้งตั้งแต่เรื่องแรกละไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณพี่เพราะว่าเดี๋ยวไปต้องพ้ดถหงิเขาด้วยประมาณนั้นแหละกับเบลก็ก็ก็รู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วก็ไม่มีมุมไหนที่แบบรู้สึกแปลกแปลกไปอ่ะก็เหมือนเดิมครับอดี ก็เบลเบลรู้สึกต่างนิดนึงเพราะว่าอย่างบุกเพลงเนี้ยมันจะเป็น p e r i เรียใช่ไหมแต่พอมันเป็นปัจจุบันคือจะอิ r โพรไวส์อะไรได้คือแบบเต็มที่มากซึ่งพี่โปป่ะคือเขาเก่งมากอยู่แล้วในเรื่องการเติมซึ่งมันดีมันดีมากมันจะได้พวกมันไม่ได้หลุดใช่ไหมมันก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ดูกันมันจะมีหมดเออเมจิกโมเมนตแบบ ที่เอ้ยมันมาได้ยังไงอะแต่มันดีมันทําให้ละครกลมกล่อมขึ้นก็สังเกตได้เลยตั้งแต่ตอนแรกที่โอ้ยคนชอบคาแรคเตอร์รามินมากซึ่งเป็นตัวพี่โปกเองเแต่พี่แมนพี่นกไม่ใช่ที่บิวที่ที่บิวคาแรคเตอร์ขึ้นมาแล้วมันดีเนีไย เบลหลงในการแสดงพี่โป้เพราะว่าหลายคนก็หลงในการรอยยิ้มแล้วก็คาแรคเตอร์แบบจังหวงนี้เนี่ยเรื่องนี้เขาไม่พูดกันเขาเก็บไว้คนเดียวเขาจะเบลพูดอย่างเดียวเนี่ยให้พูดเลยไหมพูดไหมเอานี่เราพูดกับพี่โป้นี่จะบอกให้นะเดี๋ยวตอนกลางเรื่องจะปินงนี่กว่านี้อีกคาแรคเตอร์รามินเนี่ยบอกให้เลยจังหวะนี้คือจังหวะขาดแต่เน่มาจากตัวเราเองคือเบลรู้สึกเล่นง่ายเวลาถ้าแบบเล่นกับพี่โป้นะเพราะว่าก็เหมือนกันนะคือเล่นละคือตา ตาเล่าเรื่องด้วยอ่ะเออพอมองแล้วก็ก็แต่ตาพี่เขาตายไปแล้วเขาเล่าได้ยังไงใช่ดวงตาลูกอ๋อดวงตาไม่ค่อยจบภาษาไทยไม่ค่อยดีเดี๋ยวเขาภาษาไทยก็ไม่ยากเลิฟซีนเรื่องนี้มันหนักขันหมดขนาดไหนแล้วคุณอาจจะรอรู้ว่ามันจะเอาจริ้งก็หนักกว่าบุพเพฮะนี่เลยมากจริงมันคนละตายคุณเลิกไปดูยันหนักมาหรอ มันจะไม่ได้ค่อยมีพวกฉากเอออักเดนหน้าชนกันมันจะเป็นพลแบบแต่เมื่อวานก็อยู่ดีก็ลมนะใช่ใช่ใช่ก um> ็คือผมว่าผมว่าเยอะกว่าบุเพนะในในแง่ของการที่แบบพอเข้าเลิ่คืยไม่คุยกันพอเข้าพอเข้าพอเข้าเริมซีนแล้วอ่ะผมว่าเยอะกว่าบุพเพบุพเพไม่ค่อยอะไรหรอกก็แค่แบบซอกหูอะไรก็ว่าไปกอดกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือเขายึดติดกับการที่ ผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกไงไม่ได้ยึดติดไม่ได้ติดใช่มันไม่ได้ยึดติดแต่ว่าเพิ่งมากระซิบบอกแบบอ๋อเออหนูลืมฉากนี้เลยลืมคือมันเป็นเรื่องที่แบบแต่บุพเพมันจะน่ารักไงใช่ป่ะบุพเพมันจะแบบสวยงามมันแค่แบบกอดหอมแก้มมันก็ฟินแล้วไงมันเป็นยุคสมัยแต่ยุคนี้มันก็แบบมันก็ต้องมีนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้โหดร้ายนะขนาดแสดงว่าเรื่องนี้เบลรุ้ ีรูปจริงก็รู้ทั้งคู่แหละแต่ว่าแต่ว่ามันจะเป็นผู้หญิงลุกก็เป็นอะไรที่แบบตลกดีเป็นอะไรที่แปลกดีอย่างเงี้ไม่ซีนน่ารักมากกว่ามันไม่ได้ดูแบบแต่คนน่าจะซีนกรีดอะเพราะว่าคือพยายามจะพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่คิดพยายามจะเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบเอาวะผู้หญิงยุคใหม่ผู้หญิงยุคใหม่เอาวะเลือกละ จริงมันมีเขินากเขเล่นฉากนี้มากๆกเพราะทนายกิสนิษกันมากเขินมากตัวนีเอาแค่นอนกอดกันอะไรอย่างเงี้ยซีนอย่างเงี้ยยังเขินเลยซึ่งจริงผมไม่เคยไม่เขินนะผมล้อมันไม่เป็นนะปกติคือเล่นกับใครก็ไม่ค่อยเขินหรอกผมเลยความเขินมาจากความสนิทตอนแรกตอนแรกก็ไม่ไม่ได้เขินเขาแต่พอแบบอยู่เุพเพเป็นนานช่วงท้ายๆอ่ะมันสนิทกันมากไงก็เกินไปหน่อยสนิทกันไปแซวเล่นอะไรกันมากไปหน่อยก็บุพเพลเวลาเข้าฉากหลังๆก็เอาละขำกันอีกแล้วอะไรเงี้ย เรื่องนี้คือขำทั้งเรื่องขำกระจายใช่อ่ะอาจิตนี้ปปีหน้าก็จะเจอเป็นทั้งปีเหมือนกันทั้งปีทั้งคู่ใช่ค่ะใช่แล้วตอนปีน้าจะ้องกังานกันยังไงเพราะว่าแบบปีหน้าอืต้นปีก็เจอไปปีก็เจออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเป็นการที่คิดหนักสําหรับตัวผมเหมือนกันว่าผมจะทำยังไงให้เวลาที่แบบเคมีเรามัน ต่างกันบ้างอะไรเงี้ยในในเพราะยังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วแต่ว่าคาแรคเตอร์ของทั้งหนังทั้งละครมันจะต้องมันจะต้องมีความแตกต่างยังไงอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะทํากันบ้านหนักเหมือนกันอาจจะต้องคุยกับพี่น้องหรือคุยกับทาง g d s มากหน่อยเนี่ยเราต้องมีส่วนผมก็วลเรื่องนี้มากครับเพราะว่า ก็ยังคุยกับเบลเลยว่าเบลจะถอนตัวหรือพี่จะถอนตัวเบลเลือกมาไม่หรอเอาเปิดบทกันไปหมดแล้วค่ะมีช้อยส์สิหล่อนี้ยแซวเล่นกันตลอดเบลเอาไงเบลจะถอนไหมหรือจะพี่จะถอนไม่เลยก็คุยกันมาคุ่อคุยกันว่าต้องเปิดได้แล้วแหละเดี๋ยวอายุเรามันจะเยอะไปกว่านี้เราวมัจะไปได้แสดงว่าเราต้องมีส่วนในการสร้างบุคลิกตัวละครตั้งแต่เริ่มเลยดีไซน์นดีไซน์ค่ะเราต้องมี กันบ้านอยู่แล้วต้องมีเวิร์กช็อปด้วยว่าเออจะไปทางไหนคือเหมือนยิ่งยิ่งมีอะไรที่เราทําแล้วประสบความสําเร็จไปแล้วอ่ะพอผลงานต่อต่อไปเหมือนยิ่งต้องตั้งใจกว่าเดิมแต่ว่าตั้งใจในที่นี้ก็คือไม่ได้กดดันแต่ว่าก็ทําให้เต็มที่เรื่องที่เราก็เต็มที่แต่เรื่องนี้ก็คือแบบยิ่งยิ่งต้องก็คือเต็มที่เหมือนเดิมแต่ว่ามันต้องก็เออมันต้องแบบมีอะไรที่แตกต่างไม่ใช่แบบมาเล่นเล่นเฉยอะไรเงี้ยประมาณก็เลหนักใจเลยแบบ คนจะดูแบบหนังกับละครมันจะเปรีาพหรือมันจะเหมือนเหมือนคล้ายกันยังไงเลยนก็ก <C deaf water language> ็นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าแต่เราเชื่อว่าทีมงานเขาเต็มที่อยู่แล้วค่ะยิ่งเรื่องของบทอย่างเงี้ยที่เขาจะมีการตีความใหม่เอามาเล่าจากนิยายมาเป็นบทละครก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากให้มันซ้ําอยู่แล้วเขาถึงแบบอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ฝากรครับฝากความที่นี้เลยครับก็ผมก็ใช่ครับผมก็เป็นตัวแทนนักแสดงเรื่องรอยเล่ห์มัานยาแล้วนะครับก็อยากจะให้เป็นแฟนติดตามชมนะครับเรื่องนี้ก็ได้แง่คิดได้ความสนุกแล้วก็ได้รอยยิ้มแน่นอนครับจากพวกเราครับฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วขอเชิญทุกไปเลยที่มุ้งกัาพ่อผมไหมร